จะย้ายทีมหรือเปล่าเนี่ย ตกลงบอกมาว่าจะย้ายหรือไม่ย้ายหรือยังไงข่าวลือใช่ไหมมันคือข่าวลือใช่ไหม
ลือกันไปใช่ไหม
ข่าวลือนะ พูดให้มันเต็มปากเต็มคำว่ามันคือข่าวลือ หรือยังไงพูดสิ อ้าวไม่พูดอีก
มันเป็นเรื่องของอนาคตเรื่องก่อพี่ตองกิน เรื่องก่อพี่ตอง
ไม่เล่นบอลแล้วใช่ไหม
ตองเงินเดือนเยอะ ยังไม่ได้1 ใน 4ของพี่ตองเลย ว่านี่คนหรือคิงคองเลย เบลเยียมเป็นไงครับเหนื่อยไหมเบลเยียมดีไหม
เบลเยียมไม่เหนื่อยหรอก
ดีไหมดีไหม ดีไหม ทุกอย่าง
โอเคครับ
ดีคือต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยไหม
ตอนแล้วเชียร์ใครบอลโลก
เชียร์ใครครับก็เชียร์มีเยอรมันอะไรเงี้ยเยอรมันมี แล้วก็เบลเยียมอีกสักทีมหนึ่ง
เบลเยียมเยอรมัน ปีโป้เชียร์ทีมใครครับ
ครับบราซิลครับ
บราซิลทีมเดียวเลย
โปรตุเกสครับ เนย์ม่าร์กับโรนัลโด
อ๋อ